ก็กราบสวัสดีที่ข้าเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไหมครับเฮ้ยทุกคนเพื่อนเพื่อนเอออะไรเหรอนายลงมาเปิดอันนี้สิ เออฉันเปิดไม่ได้นะเพื่อนเฮ้ยนายไม่มีตังค์นี่นะโอเค เออมีอะไรอย่างหนึ่งนะนะทำไม ทำไมเรามาอยู่ที่นี่ได้นะครับ เฮ้ยกินนายเออฉันรู้แล้วเพราะเออนาย นายเออเอ้ย นายเออโอ้โห เดินอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อนายตายไม่ใช่นายโดนลากมาเมื่อนายเจอซอมบี้นะ ไม่อะมันเป็นไปไม่ได้ เปิดไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละมันเป็นกินตังเฉยๆ ไม่ได้เติม อี อ่า ปืนนี่มันคืออะไรวะ มีปีนกระป๋องปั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 ง ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมบ้างนะผมปรับเสียงให้ดังอยู่นะ มีคนบอกว่าพี่ๆแมปนี้มันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ได้ว่า มันสามารถแต่งตัวได้นะครับ มีมีคนบอกว่าส่วนใหญ่ทำไมมันแต่งตัวแบบเป็นเจ้าของบ้านไม่ได้นะครับเป็นผู้หญิงเป็นเซ็กซี่ไม่ได้นะเพราะมันเป็นสงครามชีวภาพนะมันคือทหารนะครับ นี่ผมก็แต่งตัวเป็นทหารนะครับท่านผู้ชม ดีจริงๆผู้ยุย ถ้าอยากไปดูก็ไปดูภายหลังนะครับเดี๋ยวผมจะมาค่ายพวกซอมบี้ก่อน ชอบทางภาพต่อของผมพวกซอมบี้นะเพราะว่ามันดีอยู่ เราก็สามารถแก้ปัญหาได้แต่เราไม่สามารถแก้ได้เพราะว่าเราไม่มีตังค์ เฮ้ยเราก็ต้องฆ่าซอมบี้นะถ้าเราไม่ฆ่าเราก็จะตายนะปังมัง พอเราตายเราก็จะเข้าหน้านะนะครับมันก็จะเข้าหน้าแบบ ที่เราเข้ามานะแต่แรกนั่นแหละ อืมก็เกือบเริ่มอ่ะ นะ วิธีอย่างหนึ่งก็คือวิธีฆ่าซอมบี้นะครับมันจะไม่มีปุ่มยิงนะครับ แล้วผมจะสอนเองนะครับว่ามันเล่นยังไงนะปุ่มแรกนะครับก็คือปุ่มปิดเสียงนะครับเปิดเสียงและปิดเสียงได้นะครับส่วนอันนี้ก็น่าจะไม่ต้องทำนะมันคืออะไรไม่รู้ผมไม่ไม่เคยทำมาก่อนนะ ส่วนปุ่มเนี้ยครับผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกันนะครับนั่นก็คือระเบิดนะครับปุ่มปาระเบิดนะครับทั้งคลิปมันอาจจะแหลกเลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับอันอันพอเราปาระเบิดนะครับ นี่ก็จะมีระเบิดออกมาเนาะตูมอย่างนั้นนะครับระเบิดตูมเลย แล้วปุ่มข้างล่างต่อไปที่อยู่ใกล้กับระเบิดนะครับก็คือเออเปลี่ยนกระสุนนะครับชักกระสุนขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เปลี่ยนกระสุนมานะครับแล้วก็ยิงนะครับ ส่วนอันข้างล่างใกล้ๆกับกระสุนเนี่ยอันคือเล็งนะครับเล็งเฉยๆนะครับนี่คือเล็งนะครับ โอเคนะครับมีมีมีน้องๆบอกว่าพี่พี่ทำไมผมยิงแบบธรรมดาไม่ได้ครับมีอย่างนี้เหรอครับ ได้ได้นะครับยิงได้อยู่ดีครับ ให้เราไปชมนั้นเจอซอมบี้แล้วก็กดแล้วก็มันหันหน้าไปจนซอมบี้นะครับ โอเคครับผมก็กลับมาเรียบร้อยนะครับโอเคไม่มีอะไรนะมีธุระเฉยๆนะครับ วิธียิงซอมบี้นะครับนั่นก็คือเออให้ให้คุณเจอซอมบี้เนี่ย ขอไปเรื่องมีเสียงรบกวนนะครับถ้าเจอซอมบี้เนี่ยให้คุณนั่นอ่ะ นี่ครับ ให้คุณเอ่อหันมุมกล้องเห็นตรงนี้ไหมครับที่มันเป็นแบบสี่แบบ นี้ครับขึ้นขวาซ้ายลงนะครับ นี้นะครับให้เรามันเล็งเป้าอย่างนี้มันก็จะได้นะครับนี่นี่ก็จะกลายเป็นหนึ่งนี่นี่นี่ให้เราหันหน้าเข้าซอมบี้ครับมันจะยิงไอ้อัตโนมัติเลยครับนี่ ไม่ต้องกดยิงเลยครับมัน เมื่อกี้ผมนึกว่ามันต้องมียิงแต่มันไม่มียิงครับ ส่วนปุ่มนี้ก็คือปุ่มนะครับนี่ก็คือปุ่มกระโดดนะครับคือปุ่มกระโดดทั่วๆไปที่เรามีนะครับโอเคไม่ต้องสนใจมันนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มวิ่งนะครับเราก็มีวิ่งนะครับนี่เราก็มีวิ่งไปแล้ว นะครับ นี่ก็คือวิ่งนะครับส่วนปุ่มข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะมีกระสุนนะครับ ห้าเลเวลสามก็จะเป็นยังไงบ้างสิบห้าก็จะเป็นยังไงนะเลเวลตอนนี้ผมใช้ประมาณใช่ผมใช้ เอ็ม เก้า โอเคผมใช้อันนี้ โหอันนี้เลเวลหกนะครับ เลเวลสามอันนี้เลเวลหนึ่งนะครับไม่เคยใช้มาก่อนนะเฮ้ยสปาร์ตาสปาร์ตาสปาร์ตาเฮ้ยสปาร์ตาดิ ทำไมไม่สปาร์ตาวะเนี่ยโอ้โหติดเอฟเฟกต์อยู่หรือเปล่าเนี่ย ยิงมันก่อนได้ยินได้ไหมอืม โอ้ยยิงไม่โดนอีก นี่ มีคนบอกว่าพี่พี่ปืนอะไรแรงที่สุดนะ อาร์ พี จี นะครับแต่ว่ามีคนบอกว่าบีบีแบบ บี บี บอสไหมมีครับมีบอสมากแต่มันไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับมีผมได้ผมได้สู้ไปมันมีแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งบอสตัวนั้นก็คือบอสกระดูกนะครับ ซึ่งมันเป็นบอสตัวเดียวๆที่มันโหดที่สุดนะครับ เว้ยเฮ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 ้ยนี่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  ค่อยพูดภายหลังนะครับเราจะมาฆ่าซอมบี้อย่างมันๆ ปุ่มปุ่ม มา ลูกซอมบี้ ลูกซอมบี้ นี่แน่ เอาจริงๆนะวันนี้ผมจะแค่สองคลิปนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่มันก็จะกลับเข้ามาในเวรของเรานะครับ กลับเข้าในระบบของเรานะครับเราก็จะกลับเข้าไปในระบบของเรานะครับ นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับมันก็จะฆ่ามา เฮ้ยมันพาเรามาหาบอสเหรอโหบอสนะครับผู้ชมต้องเจอบอสนะครับ โอเคนะครับ โอ้โห งั้นหลังจากสู้กับบอสจะเลือดน้อยนะ ผมก็จะทำการ ตัดนะเพราะว่าผมต้องตัดไง เพราะว่าบอสมันสู้เวลาโคตรจะนานนะ ผมผู้ชมอาจจะดูไม่จบอะ โอเค โอ้โห คนนี้มีปืนเต็มจัด มีแค่ปืนกระบอกเดียว สู้กันไม่ได้หรอก เรามาเราเรามาดูกันด้วยเราไม่ใช่เราก็มาดูกันเลยว่าเราจะชนะไหม แต่เราเอาจริงๆนั่นแหละแค่ประมาณสามคนนี่น่าจะแพ้กันแล้วนะ ว่าบอสมันโหดมากนี่ไงบอสมานั่นไงโอ้โหนั่นไงนั่นไงโอ้ย อ๋อมันมีบอสตัวต่อไปด้วยโอเคนึกว่ามันมีตัวเดียวมันมีต่อไปด้วยอุ้ย ว่าทหารยิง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 มันยิงมัน ยิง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  เอ้ย เวลายิงบอสนะครับจะมีพวกซอมบี้มาปั่นป่วนนะครับก็คือมาเริ่มจะมาฆ่าเรานะครับ ว่าปกป้องบอสไงเราก็ต้องฆ่าบอสนะครับไม่ต้องสนใจลูกกระจอกนะครับ ปล่อยให้มันโดน อาร์ พี จี โดนปล่อยให้โดนเพื่อนฆ่าไปนะครับ เพื่อนต้องเป็นแนวหลังครับเราต้องเป็นแนวหน้า ปืนที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นปืนนี้นะครับ เออ โอเกมหลักนะครับขออภัยด้วยมันเกมแหลกครับ เกมเกมบั๊กเฉยๆนะมันแหลก แหลกมาก โอเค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 ยิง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 โอเค นี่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  โอเค เปิดกันนะผมได้ได้ปืนอะไรนะซึ่งผมได้นะ โอเคโอเคโอเคผมได้เงินมาละ อุ้ยอุ้ยมาลองดูกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ เก็บเก็บเก็บปืนเก็บปืนโอเคเก็บปืนแล้วครับผมเก็บปืนแล้วปัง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 ยิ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 งนะ ยิงผมยิงละ ถ้าคุณอยากรู้จักปืนที่คุณ ที่เคยที่อยากที่รักปืนทหารนะคุณก็มาสามารถมาดูปืนนี้ปืนในเกมนี้ได้เลยนะมันก็มีเหมือนกัน อันนี้อาจจะเป็นบอสทหารก็ได้นะบอสซอมบี้ทหารอ่ะ เนี่ย อืม สู้ยากครับผมเลยมีสูงทุกคนโอเคข้ามให้ได้นะ ในโซนตรงนี้นะอันนี้เราใช้เอส เอ เออเอ สกาหรือเปล่า ไม่น่าใช่ เอ เอใคร เอ เค เอ เค ครับผมใช้ เอ เค นี่หว่า เอ เค ถึง เอ เค สอง ศูนย์สาม เอ เค สองศูนย์สามโอเคฆ่ามันฆ่ามันให้ได้ เราใช้ เอ เค สองศูนย์สามครับ แล้วผู้ชมรอคอยมาดูครับ มันไม่สามารถได้ละโอ้มาตรงตรงนี้เท่านั้นนี่หว่า หลอกแดกกินเงินหรือเปล่าเนี่ย มา บอสอยู่ไหนนี่ไงบอสปัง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 ผมจะช่วยคุณสามารถสลับปืนได้นะแต่ว่าคุณไม่สามารถเอาปืนที่สองที่อยู่ในกล่องนั้นได้นะ เพราะอะไรนะเดี๋ยวของมันก็เต็มนะเอ้ยจะมาทำไมล่ะโอเคนะขอตัดก่อนนะมันยากมาก เอาจริงๆแล้วผมสู้ไปสู้มาก็สนุกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่ ผมสู้กับการบอสแล้วผมก็เปลี่ยนปืนด้วยนะครับ นี่ซึ่ง ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะที่ผู้ชมไม่ไม่ใช่คุณผู้ชมไม่สามารถ เอ่อเอาปืนพวกนี้ได้นะครับนั่นก็คือนั่นก็คือให้คุณมาทางนี้นะครับที่มันเขียนว่าเอ่อตรงนี้นะครับหรือว่า P O I N T S นะครับในปุ่มข้างบนตรงนี้แหละที่ใกล้ๆกับเงินนะครับแล้วก็ใกล้กับโหลดเลื่อนเราด้วยนะครับ มันก็จะเห็นตังอยู่ตรงนั้นนะครับนี่แสดงว่าเรามีตังอยู่ไม่กี่วินะครับไม่ใช่เรามีตังอยู่ไม่กี่น้อยนะครับตอนนี้เราก็สามารถชนะบอสมาแล้วนะครับ แล้วผมก็รอเวลาตายนะครับ จนกว่าเราจะตายเนาะ แต่เกมต่อไปผมน่าจะไม่ตายหรือว่าผมน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งน่าจะไปที่อื่นนะครับผมต้องตายเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมก็ได้ตายเปลี่ยนเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเออเราก็จะมาสอนแต่งตัวนะครับ อืมอย่างแรกนะให้คุณเข้าเกมหรือว่าตายนะครับเวลาคุณเข้าเกมมาใหม่อ่ะ แล้วให้คุณกดคำว่าตรงนี้นะปุ่มตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ที่มันเขียนว่า A V A T A R นี่แล้วก็กดเข้าไปนะครับนี่ นี่เราก็จะแต่งตัวละครได้นะครับนี่ ส่วนอันแรกก็น่าจะแต่งชุดนะครับนี่คือชุดนะครับชุด แต่มันไม่มีชุดเจ้าหญิงนะมันมีชุดแต่ทหารนะครับนี่มีแต่ทหารล้วนๆเนาะใครก็สามารถเลือกชุดอะไรได้นะครับอันนี้คือเป็นหมวกทหารเหมือนกันนะครับใครก็สามารถเลือกหมวดอะไรก็ได้นะครับ นะครับคุณก็สามารถเลือกหมวดเลือกอะไรก็ได้หมดนะครับเลือกให้ได้หมดเลยครับเลือกได้หมดเลย เข็มขัดก็มีเออกระเป๋าก็มีหน้ากากก็มีนะ แล้วก็เออ เท่ๆนะเนี่ยมีแต่เท่ๆนะครับ จำนวนเอาไว้นะเผื่อมันมีมันมีมากกว่านี้อีกนะ หน้ากาก นะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ นี่เป็นกระเป๋านะเป็นกระเป๋าว่าเป็นกระเป๋าเฉยๆนะแต่ผมเอาโล่นะว่ามันเท่กว่านะคุณไม่ได้มีแค่อันนี้แค่อันเดียวครับมีกระเป๋าด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีผ้าพันคอนะครับเอาไว้เฉยๆนะครับมันน่าจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับ น่าจะเป็นเอาไว้เฉยๆอันนี้ส่วนอันนี้นะครับก็น่าจะเป็นเกาะนะครับ ซึ่งผมจะเอาเลือกเกาะอะไรก็ได้นะครับเกาะไม่ใช่เกาะนะนี่เฮ้ยสามารถเลือกสองเกาะได้เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงแล้วผมเลือกสองเกาะอันนี้ล่ะ หูดูเท่เลย เนี่ยอันนี้ด้วย โอ้เท่มากคนเนี้ยกับเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย มามาอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย สองด้านเลย สุดยอดนะครับ เกียผมไม่เคยเห็นมาก่อนในนี้น่าจะสุ่มกล่องนะครับ ชมก่อนได้เงินอันนี้นะ ขออภัยด้วยมีเสียงรบกวนนะครับ ขออภัยนะผมมาที่ที่ไม่มีเสียงนะครับ เราก็จะเอ้ยเราก็จะมาเออเราก็จะมานะ โอเคนะครับเราก็จะมาเออสอนนะครับ มันคุณสามารถแต่งปืนขึ้นมาได้นะครับแต่งปืนเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ตามใจชอบนะครับแล้วก็แต่งปืนเป็นสีอะไรก็ได้หมดนะตามใจชอบของตัวเองนะครับ ที่ชอบมากนะครับ ตามใจชอบเลย เนาะ เวลามีเงินเยอะนะมันจะได้ปืนอย่างเยอะ เนาะ นี่ครับนี่ก็จะสามารถแต่งตรงปืนอะไรได้หมดนะครับ นี่ก็อะไรได้หมดเลยนะครับแต่งแบบตัวละครก็ได้นะแบบเท่ๆก็ได้นะครับ ผู้หญิงคุณผู้หญิงก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะครับนี่เท่ได้ ซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันนะเพราะว่าอันนั้นมันไม่ค่อยจะเท่นะ ว่าจะเลือกเป็นอันนี้ดี นี่อันนี้ดีมันดีป่ะวะเอ้ยดีว่ะ สามารถแต่งได้หมดนะ อืม แต่งอยากแต่งอะไรก็อยาก อยากแต่งแล้วก็ตามใจชอบนะ อยากเป็นทหารแบบนายมันไหนก็แต่งได้เลยนะ เนาะก็อยากก็สามารถแต่งได้นะถ้าใครอยากเป็นทหารเนาะ โอเคนะเราก็มาเริ่มกันเลยนะ ส่วนปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่มเริ่มนะผมเริ่มเกมเอาไว้ต่อสู้กับคนอื่นนะครับนี่ขออภัยด้วยมีเสียงรบกวนนะครับนี่ก็จะมีเจรดานะครับ เราเลือกเล่นเลือกเล่นหรือว่ามันเอ้ยมันคือไม่ใช่ด่านนะให้เรา ไม่ใช่ด่านนะมันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ ไม่รู้มากไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับนี่นะครับ เอานะครับส่วนปุ่มนี้ก็น่าจะกดเข้าไปเล่น กดเข้าไปนะครับเราก็จะเข้ามาเล่นเกมเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้ามาเล่นเกมเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมเข้าใจยังครับถ้าเข้าใจก็อย่าลืมบอกคอมเมนต์ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับหน้าน้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่ามีส่วนอย่างหนึ่งนะครับไอ้พวกนี้นี่นี่ก็คือผมเคยทำแล้วนะผมเคยคุณเรียบคุณอื่นนะ อันนี้คือย่องนับอันนี้คือคานนับอันนี้ย่องนับ อันนี้คานนับอันนี้คือยืนนับยืน ส่วนปุ่มสุดท้ายที่ผมจะจะมาแนะนำนะก็คือข้างบนนะข้างบนตรงนั้นตรงนี้ไม่เกี่ยวนะอาจจะเป็นกระสุนก็ได้แต่ไม่ใช่นะมันเป็นเวลา ของนับดำเนินของด่านนั่นเองครับ ส่วนตรงนี้ก็เอาไม่ต้องเอานะเอาออกไป ส่วนปุ่มนี้ก็คือปุ่มอะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่น่าจะตั้งค่านะปุ่มนี้คือปุ่มอะไรไม่รู้ไม่เคยเห็น เฮ้ยเหมือนผมเห็นอะไรบางอย่างด้วยอุ้ย สุดยอดนะ แล้วก็ ขอไม่ไม่ขออภัยด้วยนะครับผมไอเอ้ยครับแล้วก็จะยิงนะอุ้ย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  อันนี้คือซื้อนะน่าจะซื้อนะแต่ว่าไม่ชื่อไม่เชิงไม่เชิงนะก็คือมันต้องใช้ Robux ซื้อนะ เรามาจบภาพอันสวยงามอันนี้กันเถอะ ดูไหมว่าภาพไหนภาพนี้ไง ไปก่อนรีบไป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 ไปเอาปืนไปเอาปืน ปืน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 อยู่ไหนโอ้โหโอ้โหมากันเป็นกองทัพโอ้โหยิงยิงตาหาไม่ไหวแล้วยิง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 ช่วยด้วยปืนไม่ไหวแล้วปืนอะไรวะเนี่ยยิงกันโอ้โหช่วยกันยิงช่วยกันยิงเลือดจ้างฐานไม่ไหวอยู่จ้างต้านทานไม่ไหวอยู่โดนยิงแล้วเนี่ยโอ้โหช่วยกันยิงก็จะมีคนบาดเจ็บอยู่นะ โอเค จะไม่มีโอ้โหโอ้โห อูระเบิดตุ้มเลย โอ้ my god โอ้โห ก็มาแบบคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับของสังคมไม่ใช่ไม่ใช่สังคม สงครามโลกนะครับ ไม่ใช่นะครับสงครามชีวภาพนั่นแหละ นะครับเราก็จะมาเล่นกันนะครับใน part หน้านะครับ เราจะไม่ไม่ได้มาสอนเล่นนะครับ แต่ผมมีอะไรอย่างหนึ่งที่ผมลืมนะครับ นั่นก็คือเออ นั่นก็คือเอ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 ออันนี้ก็มันก็จะมีเออ เอฟ พี ซี ด้วยนะครับก็คือน่าจะเป็นความ ping นะครับอาจจะเป็น ping ก็ได้นะครับ แล้วอันมันก็จะมีเออ เอ็ม เอส อยู่นะครับนั่นน่าจะคืออะไรไม่รู้เหมือนกันโห level up เฮ้ย level up เหรอนะ โอ้โหสุดยอดนะครับอืมใครที่สำหรับ คลิปนี้ดิผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ก็ได้นะครับแต่ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมกด แชร์ด้วยอย่าลืมกดติดตามจะได้ติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่ได้พลาดคลิปต่อไปกันนะครับผม นะ เฮ้ย โอ้โหใต้โค้งสะพานลอย <laughs> บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าคนใครที่เล่นเกมนี้ไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสอนเล่นแบบล้วนๆ มันผมลืมอะไรไปนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้นะอาจจะเป็นเงินนะอันนี้เป็นเงินนะนั้นเป็นอันนี้เป็นเงินหนึ่งล้านวอนเลยหนึ่งพันวอนนะน่าจะเป็นวอนก็ได้นะอันนี้ เป็นเงินนะอันนี้เป็นเงินเฉยๆอันนี้น่าจะเป็นที่ซื้อปืนนะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าให้ผมสอนเล่นเกมอะไรก็บอกผมด้วยนะครับ แต่เป็นเกมที่เล่นง่ายนะอย่าให้มันเล่นยากนะครับ ว่าผมไม่ผมไม่เชิงเล่นไม่เป็นนะเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนไง ไม่เคยเล่นมันก่อนเลย อย่าเล่นเกมอะไรที่มันผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ผมก็จะเล่นไม่เป็นนะ นะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 บายเจอกันคลิปหน้านะครับ แต่วันนี้ผมจะทำเออเคยผมจะทำเออผมจะทำฆาตกรนะ ถ้าผมไม่ได้เป็นผมก็จะเสียใจอยู่นิดนึงนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ